เฮ้ยด้านล่างดันอยู่ล่างดันอยู่นะ
เล่นได้เล่นได้ล่างเยอะล่างเยอะ
เล่นเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยหลัง
ทิศหนึ่งไปด้านล่างเลย
ยิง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 
ไปเลยได้ ไปกีฬา ไปนะ
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่
กีฬามาแล้วกีฬามาแล้ว
โอ้ย
เล่นเล่น เข้าโดนนะ
มึงจะอึดอะไรลังหนาไอ้สัส อึดเหี้ยแล้วนะ โดน double kill double kill double kill ไปไหนไอ้ช้างเย็ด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 
ให้กูได้ ดักไว้กูดักไว้น็อตกูดักแล้ว
อะจู
นิดเดียว
เดือดเดือดแล้วเกิน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ยินดีต้อนรับสู่อาเว
ไต่ก็จะเล่นตัว
เตรียมตัวให้พร้อม
ไต่จะเล่นตัว
ปรากฏตัวในอีก
ดับ
5 วินาที
ไต่ก็จะเล่นซับตลอดนะไต่อะ
ด้วย ไต่ตัวดับดับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เลย
ซับตลอดการ
ประเทศไทยก็พอแล้วมั้งไม่ต้องเป็นระดับโลกแล้วมั้ง
<laughs>
โอ้
ปิดไมค์เงียบเลยอะเมื่อกี้
จริงจัง
แม่นด้วย โดนไปอีกหนึ่งดอก โดนไปอีกหนึ่งดอก
โอ้ยโอ้ยเอ้ยถอยไม่ทัน
เฮ้ยลบหลู่ทาร่าเว้ยโคตรโหดแล้วแพทเนี่ย
มันมีระเบิดเยอะ ลืม
ไม่งั้นแรกใช่ไหม
แรกก็มันแล้ว
จู้
เสียงเลย
ตายหาไปดิ แน่นิดเดียว
อะไรนะ
โดนมันอะ
อะไรนะ ร้อนร้อนเฮ้ย
จึ๊ก
สอนเงียบไปก่อนสอน
โดน มังกรมังกร
ป่าอยู่บนเว้ยป่า ลงละ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เออมีคนเดียว โว้ยกูยังไม่มีอันตีเลยเอ็มมีอันตีกับกูได้ไงวะ ซับเพี้ยเลยเนี่ย ล่อแม่งเลยละกันไอ้เหี้ยล่อแม่งเลยกัน อย่าสดไอ้น้อง คิกซี่
มาสองตัว
ใจเย็น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ย โอ้ยเกือบตุยเกือบตุย
โอ้ยมีระเบิดเว้ย เราเป็นการ์ดเลยว่ะ
โอ้ยมันกาสองตัวเลยเหรอ อ่อนเอาหน่อยฟิกเกอร์มันมีแน่
ป้อมเลนมังกรของเรา
เอ้า
ถูกโจมตี
เฮ้ย
เออ
อ้าว เยี่ยมหายไป
เล่นกลางดีกว่า กาลีกาลี เฮ้ยเอ๊ะตายไหนตายไหน ไอ้เชี่ยกูจะกลางทางว่ะ ช่วยด้วย
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้โห โดนดักไอ้สัตว์เอ้ย
มาแล้ว ได้หนึ่ง
ช้างเยส
ถูกโจมตี
ระวังฟิโลซันนะเพื่อน
ไม่ได้ไม่ยอม
โอ้กระตุกพอดีมันกินฟิกเอาย้อนแล้ว
เฮ้ยขาปอมมันอะ
บนซีดป่ะน่ะ
ขาปอมมันอะ เฮ้ยน่าจะเดินไปหาโอ้มันเต็มเลือดอีกแล้ว
โทษ
เลือดเต็มอีกแล้ว ฮึบพับฮึบ มาดิมาดิมาดิเฮ้ยมันเอาเข้าฟ้ามันเข้าฟ้ามันเข้าฟ้า
ตีเร็วนักวะ
คนมันตีสองตัว
สอง
อลิสจากไหนเนี่ย
มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้ ช่างทำแอร์ไม่มีสมาธิเลย
โอเคมาพร้อมลุยใช่ไหม เอ๊ะไม่เย็นตั้ง2-3 เดือนไม่ทำ
ฝนมันตกไม่ค่อยได้เปิด มันที่สวนไง
โอ้
ฉันไม่ได้อยู่ก็อยู่แค่กลางวันไง กลางวันฝนตกอย่างเดียวก็หนาวแล้ว
เฮ้ยอีนี่ขยันเติมบนจังว่า
เออ เออโอ้นิดเดียว ช่วยด้วย
เอา
เฮ้ย
เอ้ยฟิกเกอร์ไอ้เหี้ยยอนรอดไอ้ยอนเนี่ยมันไปไหนแล้วไม่รู้
ฟิกอีก
อยู่เว้ยยังอยู่เว้ย จิ้ว มันยิงไมค์คิงกูตายแน่
มาลา
มันยิงติมาตายแน่งานนี้
แต่บนนะซีดเบา
เชลี เรียบร้อยเลย
โอ้นิดเดียว
ชิล่านะฉันเคลียร์กลางก่อน
ว้า เหมือนจะหลอดแต่ไม่หลอด โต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 ป๊อปป๊อปป๊อป เฮ้ยโดนทางกั้นสวนได้นะเฮ้ยไอ้คีล่าไปกลางเด้อ คีล่าคีล่า
มาเลย
อยากได้ค่า
โอ้ยซิลโคตรเอา
มาปะเนี่ย
เอมันติพร้อมใช่ไหม เดี๋ยวเดินรอกูด้วยเดินรอกูด้วย เอาย้อนนะ
เปลี่ยนเกมแบบรอส่งมันเนี่ย
โอ้โหมันเข้าป่า
อุ้ยคีล่า
มาดิก็มาดิ ติพร้อมครับผม1 วิ เฮ้ยเอา
ฉันไม่มี
ไปไหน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  โด
คนโดน
นคอมโบชุดเดียวพอ เฮ้ยพวกมาพวกมาพวกมา เอ้ยนี่รอดปะ
เก๋า เอาเลย
เอ้ยเกือบลาได้แล้ว
ไปกันล่างก่อน
โอเคโอเคโอเค
กลางให้กลาง
ไอ้ช้างเย็ดไม่เข็ดไม่เข็ดไอ้สัตว์นี่ไม่เข็ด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 หรอ
เอาเลย เก๋า เฮ้ย
ไม่เข็ดหรอ
คนนะ
เฮ้ยมึงตายได้ไงอ่ะ
มันเวทมีที่นี่วิญญาณเข้าสิงร่างไง
อุ้ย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 แรง
อย่าอย่า
เดี๋ยวบ้าตายอย่างเงี้ยวิญญาณเข้าสิงเนี่ย
โอ้จะรีแรงนักว่าเฉียกลัวไอ้สอนอ่ะ
บอกเลย
มึงอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮียมึงจะไม่ตายจริงเหรอ
อย่าบอกว่ารอด
นี่
โอ้โห
อย่าบอกว่ารอด
รอดอะ
ตาย
เบิร์ดมันไม่หมดจริงๆเว้ย
เลือดอะมี
ไอ้โอ้
เลือดเขามันไม่ลงหรอก
โหยังไม่ตาย ยิงโดนเลยเมื่อกี้เนี่ย
เลือดกำลังออกแล้วกำลังออกแล้ว
ปันหนึ่งอะกันด้วย
ไฟ
เรามันไม่ลง
จงกูมีติอีกรอบมั้ยเนี่ย
สวยกัน
ไอ้ช้างก็หลอด
เฮ้ยมีของอยู่
ใครอะคีล่าเหรอ
กีล่า
ตายอ่ะ
เอาซ้ายเอาซ้ายเอาซ้าย
ฟ้ามันฟ้ามันฟ้ามัน
เอ้ยขอเอ้ยขอเอ้ย
ตัวเลย พี่เอ็มแรงกว่านี้แรงพี่เอ็ม
อยู่กลางสามกลางสี่
เฮ้ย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 
มาดิ ถอย
เฮ้ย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 
ถอยถอยถอยไม่เอา ได้เหรอ เอาไอ้
วู้วู
ไว้เถอะ
้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ย
อันนั้นสิ
กูน่าจะยิง
เฮ้ยเร็วเร็วไอ้น็อตเข้าหลังเข้าหลัง
ไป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 เปิดโอ้ยตัวอึดเกินเฮีย
กูได้กูเพื่อน
มึงได้เปล่ามึงเข้าถึงเปล่าซิวมาแล้วซิวมาแล้ว
เออ
ซิวมาแล้ว ปัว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 
อาราบ้าเกิน
เลยทำซีเลย
โอ้โหเบื่อคีล่าเลยพี่น้อง ออกแข่งได้ไหม
เรามาสี่ดีกว่า
แพ้ทางคีล่าเนี่ยต้องอยู่ห่างห่างคีล่า
เฮ้ยเราของหน่อยเราเลทอยู่
เลดเราเลดเยอะด้วย สวย
ไม่ไงอ่ะ
เป็นไงล่ะ ซิวนักล่า
สอนมันเซลล์เหี้ยใจคุณนี่
แต่ อลิสนักล่ากว่า
เมื่อกี้คือฟิกเกอร์ไปสตัน ขัดหน่อยเหี้ย
ทาร่าแม่งรอดอีกแล้วเวนเนี่ย เฮ้ย สวนได้เปล่า โอ้โหมันลงที่ทาร่าอลิสหิวแล้วอลิสหิวแล้วครับตอนนี้ทำไมครับตอนนี้บัว
รอดไหมเนี่ย อะไรคิว
ตอนนี้โคตรแรงว่ะ
มาแล้ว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 
แล้วเหมือนกันแล้ว
เอหนึ่งน้ำไม่หนึ่ง
นี่กูเอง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 
เว้ย
ไม่มา
เข้าเอ้เข้าเอ้ ติดได้อยู่ โอ้ย
โดนกูต่อยกูไปเลยไหม
โอ้โหคีล่าเบื่อเลย
ฉันกำลังไปฉันกำลังไปมีใครตายบ้าง
เนี่ย
ไม่ดีไม่เอาไม่เอาสิพัก ไม่ดีไม่ดี คีล่ามาแล้ว
เฮ้ย
ถอยก่อนถอยก่อน
แรงหมายว่าแรงแบบนี้กูขึ้นไม่ไหวเนี่ย
ไม่ให้หรอกจะมาเอาใช่ไหม เดินอ้อมหน่อยเว้ย <laughs> อุ้ยเจ็บปะน่ะ
อุ้ยเจ็บของแท้เนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
นี่
สีแล้ว เฮ้ย
มาเลยกูพันตู้
เฮ้ย เกือบเลย
ตายกันไว้
ย้อน
ไป
เข้าโอ้โหฟิกเกอร์สวยอีก
ดูฟิกเกอร์สวยนะ
ทำบัตรตูดด้วยไป มันมาเติมมันมาเติมมันมาเติม
มาดิมาดิ เดี๋ยวกูช่วยอะไรเอง
โอ้โหกูเบื่อจริงไอ้เหี้ยอึดเกิน
เออเต๋อมึงเออเต๋อมึงเออ้
เอ ยเอ้ยเอ้
อ๋อระเบิด
ยไอ้เหี้ย
เนี่ยโวย
โอ้โหแล้วมีดาบแดงมันตายไปแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยทำไมกูไม่ทุบวะเดี๋ยวกูทุบไปแล้วมันไม่แรงวะ
ทุบใครอ่ะ
ยังไม่โคดาว
นี่ไงทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง
โอ้ยพวก แรงมาก
ทะลึ่งเหรอ เฮ้ยเอ็มรอด้วย
เฮ้ย
เอ็มรอด้วย
รู้เลยทำไมกูสู้มันไม่ได้ เงินแง้งหาหัวอย่างเดียว
มาแล้ว
เด้
โอ้ฟิกเกอร์
เงินพูดแง้ง
โคตรสวยเลย
เดี๋ยวฉันเคลียร์คลิปก่อน
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
เวลากูหาเงินมึงไว้เพื่อนไม่เกี่ยงเงินแง้ง ห้าม
เงิน
เกี่ยแล้วเนี่ยตาย
เฮ้ย ไปที่หนึ่งทางก่อน
จนนะกะ
สอนไม่ต้องตายเออตายเอง เนี่ย ยอมไม่ก่อนนะ ดันก็ไหล
เอ้ย
เกิน
ไอ้หยอนรวยไอ้หยอน ใจเย็นเพื่อน เฮ้ย ไม่ เกือบตาย เฮ้ยตายปะเนี่ยฟิโลซันตายปะเนี่ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไม่มีปีก โอ้ยทั้ง
มากันแล้วมากันแล้วมากันแล้ว
ยอด
นี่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 
เข้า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 ย้อนจะตาย
หมดหมดหมดเอยคิล่ามาคิล่ามา
พี่ได้มาพี่ได้มา มาดิ
3 วิเมียนติ3 วิ
เออว่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไหวเหรอ กูตามไม่ทัน
ไหน
บนอีกแล้ว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เติมมาก่อนเว้ยเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ช้างเย็ดต้องตายช้างเย็ด
ขอด้วยขอด้วย
เฮ้ยเรามาแล้วข้างเรา
เงินกูดีขึ้นมานิดนึงแล้วเว้ยเราแป๊บ
เออแต่เงินยังตามเยอะเลยว่ะ5,000ว่ะ
เอาด้วยน็อต
เฮ้ยไปทานมามา
เอาด้วย โอ้โห
เนี่ยคลิปลงคลิปเล็กคลิปน้อยเนี่ยเอาให้หมด
ล่างล่าง เดมพี่เดมโอ้ย กัดอันตีเกียร์ ยังบ้า
โอ้ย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 
บนโดน
โอ้ย เหี้ยเอ้ย มันไปไหนแล้วเนี่ย เอ้ยเอาดังไหม เอาดังดีกว่าแป๊บเดียวเอาดังดีกว่า
ดัก ตอนมันตาย
เหี้ยทาร่ามาอีก
เฮ้ยด้านล่างดันอยู่ล่างดันอยู่นะ
เล่นได้เล่นได้ล่างเยอะล่างเยอะ
เล่นเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยหลัง
ทิศหนึ่งไปด้านล่างเลยมันจะได้ไม่มา
ยิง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 
ได้เลยได้ ไปกีฬา ไปนะ
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
ไปกีฬามา
เฮ้ยไม่
กีฬามาแล้วกีฬามาแล้ว
โอ้ย
เล่นเล่น เข้าโดน
มึงจะอึดอะไรลังหนาไอ้สัส อึดเหี้ยลังหนา โดน ดับเบิลคิวจับเบิลคิว
ได้กูได้
ดับเบิลคิว ไปไหนไอ้ช้างเย็ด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 
ดักไว้ดักไว้น็อตกูดักแล้ว
อะจู
นิดเดียว
เดือดเดือดแล้วเกิน
ไม่มีอันตีเอาไว้มัน
เฮ้ยมาว่ะมีดังมาด้วยเฮ้ยเอากลางไปด้วย
ไม่ได้เงินเออบ้า
กูทำเหี้ยกันมันอ่ะ <laughs> เฮ้ยคีรามาเด้อ อะจูโดน
ผมมึงก็ป่า
โอ้บ้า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  คีราตายแล้วไม่กลัวแล้ว
โอ้ยเกือบ
ได้มาได้มา
เอาป้อมกูเอาป้อมกูเอาป้อมเอง
ตัวตายให้กูเสียสละชีวิตเพื่อชาติ
สวย ฆ่าแม่งอ้าวเฮียเพื่อนแม่งโอ้ตายได้เว้ยได้ตัวหนึ่งเว้ย
จะปล่อย ทำไม อะไร เราไปทำไมก่อน
เอ้ยก็ได้คนนี่ได้ก็เดือดเฮียมันยิงกูหลายรอบแล้ว
เนี่ย
ได้สองทางเนี่ยเพื่อน
ไปมึงเจอ
<laughs> คือเขินเกินไปหน่อยเมื่อกี้ครับ
ยาว
มึงทนไหวอ้าวอลิสลาช็อต
มาแล้วจ้า
ลิลัดเลยปะ
มาแล้วจ้าจอน
เอาไงเอาไงคนเดียวเลยเหรอ
เปล่าเปล่า
ไม่โดน
เออได้ได้คิดไม่
ไอ้คลิป หมด
ไม่มีคิด
คิดหมดอ่ะคิดล่างไม่มีเลย
คลิปบนเข้าตัวหนึ่ง
เข้า บุ้ม
ตัวเดียวเองเหรอ
เข้าคลิปกลางเข้า
เข้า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 เอา
เอาดิเอาดิโอ๊ย
จบจบ
ตายแบบงงๆ
ไอ้น็อตจบ
กูตายแล้วเพื่อน
จบไอ้น็อต
ตีป้อมหน่อย ตีป้อมหน่อย
กูเอง
ตีป้อมตีป้อมพี่เบิ้มพี่เบิ้ม
กูเอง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 กู
โอเคครับผมในการลงแรงวันนี้เป็นยังไงบ้างครับชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการลงคลิปบ่อยๆนะครับโอเคเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมลาก่อย